Tarina Buetas Miss Thailand World 2023 นะคะ
เฟิร์น วรางคณา สิริสถาพรทรัพย์ Miss Thailand World 2023 First Runner Up
พลอย พลอยวรินทร์แสนชัย Miss Thailand World 2023 Second Runner Up ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Miss Thailand World 2023 นะคะ วันนี้เรามาในรายการ Mission 7 Theme Christmas นี้มงต้องลง
นี้มงต้องลง
มงลงแน่นอนค่ะ เพราะว่าเฟิร์นเชื่อว่าวันนี้พวกเรามาในธีมคริสต์มาสนะคะ และที่สำคัญที่สุดคือทีมงานแกงมาก ให้มาหน้าสดกัน ไม่เคยมีที่ไหนได้เห็นพวกเราหน้าสดนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูกันค่ะว่าใครแต่งหน้าสวย
เอาอะไรกันมาบ้างคะโชว์หน่อยค่ะ เครื่องสำอาง
I brought my big bag กระเป๋าใหญ่นะคะ
I small bag ไม่ต้องเอามีน้อยแต่100 เปอร์ค่ะ ขอยืมเพื่อนเอา
คือนี่แบบอะไรก็ไม่รู้ ขอดู item เด็ดของแต่ละคนหน่อยค่ะว่าเอาอะไรกันมาบ้าง
Eyeshadow palette ค่ะ
อันนี้กำลังจะโชว์ item เด็ด ไม่โชว์แล้ว
ลิปสติกสีแดงสำหรับคริสต์มาสนะคะ
อ่ะอวดไปคนเดียวเลย
มีผง glitter นะคะ แบบเล่นกับแสงนู่นนี่นั่น
หนูก็มีวันนี้จะทำตา bling bling
ลิปแดงก็ต้องมีนะคะคริสต์มาส
Oh yes thank you <laughs> อันนี้ของทารีน่านั้นแล้วเฟิร์นไม่มั่นใจ
ถ้าวันเนี้ยให้มาแข่งแต่งหน้ากันใครจะเป็นคนชนะ
ทารีน่าจะชนะ <laughs> อ้าว
มงลงอยู่แล้วคนนี้
ชนะตั้งแต่กล่องกระเป๋าเครื่องสำอางแล้ว
พร้อมแล้วของ mission นะคะ
mission ที่ 1 ตอบไวมงลง ให้ทั้ง 3 คนเลือกหมวดคำถาม โดยแต่ละคำถามจะต้องตอบให้ได้ภายใน 5 วินาที ใครที่ทำคะแนนได้น้อยที่สุดจะโดนบทลงโทษ และผู้ชนะจะได้ benefit พิเศษนะคะ
มา อยากเล่นก่อนใช่ไหมโอเค เอาเลยค่ะ
Miss Thailand World
คำถามแรก Miss Thailand World จัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีอะไร
70 ปีที่ผ่านมาค่ะ อ๋อผิด โอเค
คำว่า Miss Thailand World ในภาษาอังกฤษมีตัว L กี่ตัว
L
L
The letter L.
2
โอ้
สองค่ะ
หมายเลขประกวด MTW 2023 เบอร์ 09 เป็นหมายเลขของใคร
ทารีน่าค่ะ ขนมทารีน่า
ถ้าไม่มงฟ้าจะมงอะไร
อู้ no แค่เอามงฝาค่ะ
ถ้าไม่จับจูแล้วจะจับใคร
ทุกคนทั่วโลกค่ะ
ต่อไปตาเฟิร์นค่ะ เฟิร์นขอเลือกซี่คริสต์มาส
คำถามแรกซานตาคลอสมีกวางเรนเดียร์ทั้งหมดกี่ตัว
1
ต่อไปเลยต่อไปเลย
8เหรอ8
หมดเวลาค่ะ มี9ตัวค่ะ
โอ้8แล้วก็ number one in the big front เป็นผู้นำ
วันคริสต์มาสคือวันที่เท่าไหร่
25 ธันวาคม
จงบอกสองสีที่อยู่บนชุดซานตาคลอส
แดงเขียว แดงขาว
ถูกต้อง
ถ้าคริสต์มาสไม่ร้องเพลง Jingle Bell จะร้องเพลงอะไร
Jingle all the way Dashing through the snow
Yeah.
แมงอะไรมีเยอะในวันคริสต์มาส
แมงหวี่วีวี
โอ้ยเดี๋ยวจะเลือกบีนะคะ ได้ปัญหาเช้าค่ะ
คำถามแรกอะไรมาก่อน1 2 3 4
ศูนย์เลข
ไม่ you don't help her
1 2 3 3
อ๋อโอเคค่ะ เข้าใจแล้ว
เอา
1 2 3 4คืออะไร
ไม่ใช่1 2 3
เฉลยคือตัวเลข
I put one number. She's like, no.
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีกระดิ่งกี่ลูก
สี่ลูกค่ะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสอง
ห้า ห้าปะ
5
ทำไมห้า
เออ I know อันนี้ ไม่บอก
ทำไมไม่เลือกคะ
สีดำสีแดงสีเขียวสีอะไรผสมกันแล้วได้สีชมพู
ไม่มีค่ะ
สกุลเงินอะไรน่ากลัวที่สุด
สกุลบาทค่ะเพราะบาท
คนที่แพ้ใน mission นี้จะต้องทากากเพชรที่ตาสีม่วงและสีฟ้า ก็คือพลอย
Oh, พลอย Oh, okay.
อ๋อโอเค
และจะโดนเพื่อนอีก2คนยึดเครื่องสำอาง1อย่าง
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไป mission 2 กันเลยค่ะ ขอภารกิจด้วยค่ะ mission 2 makeup นี้ต้องลุ้นมง ให้ทั้ง 3 คนแข่งขันแต่งหน้าในลุคคริสต์มาสแฟนซี โดยต้องมีสีเขียวและสีแดง ภายในเวลา 35 นาทีเท่านั้น โดยทีมงานจะมี mission วัดดวงแอบซ่อนไว้
และตอนนี้นะคะพวกเราก็พร้อมที่จะแต่งหน้ากันเรียบร้อยนะคะ แต่ก่อนที่จะแต่งหน้าอย่าลืมนะคะ คุณพลอย วันนี้คุณต้องโดนยึด makeup ของคุณ 2 ชิ้น เพราะว่าพี่ธัญญาต้องเลือก 1 ชิ้นแล้วเฟิร์นเลือก 1 ชิ้น และอีกอย่างหนึ่งอย่าลืม glitter สีม่วงกับสีฟ้านะจ๊ะ
ทารีน่าเอากาวคนตานะคะ
ใจดีกับพลอยหน่อยแล้วกันพลอยมี palette ตา
เอ้ย แรงมาก
โอเค
และเมื่อกี้เรามีผู้ชนะจาก mission ที่ 1 คือทารีน่าเพราะฉะนั้นทารีน่าจะได้เวลาแต่งหน้าเพิ่มบวกอีก 5 นาทีเป็น 40 นาที mission วัดดวง ใครที่หยิบทิชชู่คนแรกจะถูกเพื่อนลบเครื่องสำอาง1จุด
คือจะหมดหรืออะไรหรือยังไง ก็ลงหัวมาอย่างเดียวไง ดูเป็นคนดีไปเลย
นางร้าย
ไม่อยากจับอะไรเลยอะ
วัดดวงอันที่2ใครหยิบแปรงแต่งหน้าคนแรกจะต้องถูกติดพ็อป
ได้ไหม ดู
ใครที่ส่องกระจกและยิ้มจะต้องถูกเพื่อนเติมอะไรก็ได้บนหน้าหนึ่งจุด
อยู่ที่ดวงคนวะ
ก็คือพลอยจ้า
โอเคลิปสติกเอาสีอะไรนะ
อุ้ยเขาให้เลือกด้วย
เป็นวันยองจุดไฟ ไฟนิดเดียว
mission วัดดวงอันที่4ใครที่ทาปากคนแรก ก็คือตอนนี้ยังไม่เป็นคริสต์มาสเพราะว่าแกล้งกันอยู่ต้องติดกากเพชรอะไรก็ได้บนหน้าอันนี้ให้พลอยเลือกเอง
อ๋อโอเคค่ะได้เลยค่ะ
คิดว่าแต่งหน้า3 item ที่ต้องพกติดกระเป๋าเลยมีอะไรบ้าง
คอนซีลเลอร์ค่ะลิปสติกแล้วก็ที่เขียนคิ้ว
พลอยลิปสติกค่ะคอนซีลเลอร์ค่ะแล้วก็แป้งค่ะ
มาสคาร่าแน่นอนค่ะแป้ง powder to touch up เพราะว่าถ้าหน้าดูมัน it can make you look more beautiful แล้วก็ลิปสติกนะคะชอบแบบสีนูดเพราะว่าสีนูดเหมาะกับทุกชุดนะคะ
ทารีน่าคริสต์มาสนี้มีคนรู้ใจพาไปเที่ยวหรือยัง
เป็นความลับค่ะ
เตียงรู้ใจพลอยที่สุดค่ะ
มีค่ะชิมี
แล้วรู้ความลับเยอะด้วย
ดัน ดัน
โอเคห้ามพูดค่ะ
แต่ละคนคิดว่าลุคเนี้ยแต่งไป final MTW วันแข่งได้ไหม
โอ้ไม่ได้ ไม่ได้เลย
ได้ค่ะ
ไม่ได้นะ
โอ๊ยเพราะว่าอะไร
mission วัดดวงอันสุดท้ายใครที่ใช้ทิชชู่เยอะที่สุดจะต้องทาปากสองสี
งงค่ะโดนแกงตลอดเลยค่ะ
ของตัวเองด้วย
นี่ค่ะอุ้ยขอ sorry
จะดูมั้ย
ข้างบนอีกสีนึงข้างล่างสีนึง
พลอยของพลอยมันสามารถเล่นสีให้มันสวยได้แต่เธอทำอะไรเนี่ย <laughs> หนูขอผสมสีเธอพี่ลองคิดดูนะปากบนเขียวปากล่างแดงอ่ะพี่
ไม่เขาไม่ได้บอกว่าเขียวแดงไง
อ่ะก็ใช่แต่ว่าอะอะไรผสมได้อะข้างบนม่วงข้างล่างแดงอะ
ได้
งั้นลองทำให้ดูหน่อยอะ
ตั้งแต่ได้มงมาทารีน่าเตรียมตัวเป็นยังไงบ้างในการไปแข่ง
ตอนนี้เราเตรียมตัวอย่างหนักนะคะ เพราะว่า Miss World the thing the most important is โครงการทรีน่าทำงานกับ Scholars Assistance และช่วยเหลือสังคมนะคะ แล้วก็เราเตรียมตัวการพูดในที่สาธารณะทรีน่าควรเรียนภาษาไทยเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ทรีน่าไปเรียนเต้นสำหรับ Dance of the World แต่ว่าอันนี้เป็นความลับนะคะ
ล่าสุดไปสปาร์ตันมาใช่ไหม คือแบบฮึดมากสุดมากๆนางงามไปเป็นนินจาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กล้ามแน่นมากค่ะพี่ทาริน่า
เจ็บมากนะ ดูแป๊บนึง โอ๊ยเห็นไหมอาจจะไม่ทำอีกแล้ว เสร็จแล้วนะคะ
ลุคของเฟิร์นก็จะเป็นแบบเด็กหญิงที่มาร่วมคริสต์มาสเป็นแบบวัย high school ดีกว่า สีเขียวคือเป็นสติกเกอร์ตรงนี้ค่ะ สีแดงก็คือตรง bling bling my eye
ลุคของทารีน่าทารีน่าเป็น Christmas tree นะคะทารีน่าเขียน Christmas tree นะคะ
ก็คือ <laughs> ไม่ได้เป็น plan อย่างที่คิดไว้ คือแบบวันนี้โดนสีสีค่ะ ก็จะเป็นแดงเขียวฟ้าม่วงนะคะ ก็จะคืออยู่ตรงตาหมดเลย แล้วก็ปากแดงนะคะ
เดี๋ยวภารกิจสุดท้ายเราจะ move ไปที่สถานที่ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศคริสต์มาสพร้อมจะไปทำภารกิจสุดท้ายกันไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ลานต้นคริสต์มาสหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ถือได้ว่าจัดเต็มทุกปีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ต้นคริสต์มาสที่นี่นะคะ เป็นต้นคริสต์มาสที่สูงที่สุดใน Southeast Asia กว่า 35 เมตรเลยทีเดียวค่ะ
แฟนๆ ที่ชมรายการอยู่สามารถมาถ่ายรูปได้นะคะ
พวกเราทั้ง 3 คนนะคะ พร้อมที่จะไปทำภารกิจที่ 3 กันแล้วค่ะ ไปกันเลย โอเคค่ะ นี่ก็เป็นภารกิจที่ 3 ของเรานะคะ Mission 3 คริสต์มาสนี้มงต้องลงนะคะ ก็คือให้ทั้ง 3 คนแข่งขันกันถ่ายรูปทีละคน โดยมีโอกาสถ่ายภาพได้แค่ 7 ช็อตเท่านั้น และ create ท่า pose ของแต่ละคนและเลือกรูปที่ชอบมากที่สุดนะคะ รูปของใครถูกใจมหาชนมากที่สุด รับมงไปเลย
ก่อนจะไปทำภารกิจกันวันนี้ทีมงานเตรียมพร้อมให้ทั้ง3คนในการทำภารกิจด้วย ไปรู้เลยว่า prop คืออะไร
เอาละเล่นใหญ่อีกแล้ว
Oh my god
อ้าวเอาสีชมพู
โอ้
ขอบคุณค่ะ
แล้วหนูไม่เอาไม่เอาได้สีเขียว
สีแดง
น่ากลัวมาก
ไปทำภารกิจกันเลย
สวยมากค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำภารกิจถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอผลโหวตเลยค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าทุกคนอ่ะสวยหมดเลยแล้วก็ตรงตามโจทย์หมดเลยแต่ผู้ชนะก็ต้องมีหนึ่งเดียว ผู้ชนะได้แก่
ตึงผู้ชนะได้แก่
เฟิร์น วรางคณา
สวยมาก
และอีกหนึ่งรางวัลของผู้ชนะคือสามารถช้อปปิ้งในเซ็นทรัลเวิลด์โดยเพื่อนทั้งสองคนจะเป็นคนจ่ายให้วันนี้
จริงเหรอ You give us money, yeah? And we give you.
No.
เฟิร์นความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง mission ในวันนี้
ก็สนุกค่ะ ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับทีม Miss Thailand World นะคะ ก็หวังว่าผู้ชมทางบ้านนะคะ ได้ดูแล้วก็สนุกกับพวกเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะคริสต์มาสนี้แวะมาถ่ายรูปกันได้นะคะ
ตั้งแต่กิจกรรมแรกเลยนะคะ ที่ได้แต่งหน้าแข่งกันคือสนุกเฮฮาปาร์ตี้สุดๆ ค่ะเหมาะสำหรับธีมคริสต์มาสมากๆนะคะ แล้วก็ตอนที่ได้มาถ่ายรูปกับเซ็นทรัลเวิลด์กิจกรรมตรงลานต้นคริสต์มาสนะคะ สนุกจริงๆ ค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาถ่ายรูปมีหลายจุดถ่ายรูปเลยนะคะ
สนุกทุกครั้งกับพลอยและก็เฟิร์นนะคะ แล้วก็ congratulations อยู่มงลงแล้วนะคะ แล้วก็ปีหน้าอยู่จะมงลงอีกครั้งนะคะ
มงลงแล้วรู้สึกไงคิดว่าจะเป็นเราไหม
คิดว่าจะเป็นเราไหมจริงไม่เลย เพราะว่าเหมือนแบบตอนที่เลือกรูปใช่ไหมหนูอ่ะแอบจะเห็นแบบของรูปพี่ทารีน่าซึ่งเขากินคนมากอ่ะรูปที่เขาเลือกอ่ะแล้วหนูไม่คิดว่าใจจะได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แค่รู้สึกว่ามาจอยแล้วก็มาสนุกกับพี่ๆทุกๆคนค่ะ
ทรีน่าอยากฝากแฟนๆเชียร์เฟิร์นและพลอยด้วยนะคะ แล้วก็เชียร์ทรีน่าที่ Miss World ที่อินเดียกุมภาพันธ์นะคะ ไปเชียร์ไทยแลนด์ แล้วก็ทรีน่าอยากเป็นคนแรกสำหรับประเทศไทย แล้วก็มงฟ้ามาแน่
สำหรับ Mission 7 ในวันนี้นะคะ ก็สนุกมากๆนะคะ หวังว่าแฟนๆ ทุกคนจะชอบค่ะ EP ต่อไปจะเป็นใครฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ก็ฝากติดตามพวกเราทั้ง 3 คนด้วยนะคะ
อย่าลืมส่งกำลังใจให้ทรีน่านะคะ ที่อินเดียทรีน่าประกวด Miss World นะคะทรีน่าตั้งใจนะคะ
ช่วงนี้เป็นเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆ มีความสุขแล้วก็อยู่กับครอบครัวนะคะ
สำหรับวันนี้ Merry Christmas and Happy New Year.
Bye bye.
If you like this video, don't forget to like and follow.
Every social media platform Ch7HD.
And don't forget to subscribe on YouTube.